ในวัดมีใครเคยได้คาถาอาคมจากฉันบ้างไหม
3-5 พฤษภาคมนี้ TikTok Shop 55 แบรนด์แท้ลดกระหน่ำที่ TikTok Shop.
ถึงเณรว่าวซึ่งเป็นเหลนฉันก็ยังไม่ให้ เพราะมันไม่มีประโยชน์สำหรับเขา แต่สำหรับคุณน่ะ มีประโยชน์แน่นอน ผมมองไม่เห็นเลยครับว่าจะมีประโยชน์อย่างไร เรียนตามตรงว่า ผมมารับใช้หลวงพ่อถึง2 เดือนเนี่ย ใช่ว่าผมจะเอาวิชาความรู้อะไร ผมต้องการมาสึกเท่านั้น พรุ่งนี้เช้าหลวงพ่อทำพิธีสึกให้ผมด้วยนะครับ ผมคิดว่าสึกดีกว่า นี่ก็เลยพรรษามาเกือบ3 เดือนแล้ว ให้ผมสึกเถอะนะครับ ผู้มาจากต่างถิ่น ทั้งขอร้องและวิงวอน เออ สึกดี หลวงพ่อเดิมยังพูดเหมือนเดิม ครับสึกดีแน่นอน พรุ่งนี้ผมสึกได้ใช่ไหมครับ ผมไม่อยากได้ยินหลวงพ่อพูดซ้ำๆซากๆ ว่าวันนี้ยังไม่มีฤกษ์ต้องรอพรุ่งนี้ พรุ่งนี้หลวงพ่ออย่าพูดแบบนี้อีกนะครับ ผมสึกแน่นะครับ เออ สึกดี หลวงพ่อเดิมตอบเหมือนเดิมอีก พระเจริญรู้สึกอ่อนอกอ่อนใจ สมภารวัดหนองโพพูดเช่นนี้มานับ10 ครั้ง แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่ยอมทำพิธีสึกให้ท่าน อย่างไรก็ตาม พรุ่งนี้เช้าท่านจะต้องขอสึกให้ได้ ไม่ว่ามีอะไรเกิดขึ้น ทันทีที่ฉันภัตตาหารเช้าเสร็จ ภิกษุผู้มาจากต่างถิ่นก็รีบรุดไปที่กุฏิสมภารวัดหนองโพ กราบเบญจางคประดิษฐ์2 ครั้ง ตามธรรมเนียมแล้วก็เอ่ยวาจา หลวงพ่อครับ ได้เวลาแล้วสึกเถอะ ท่านหิ้วกระเป๋าบรรจุเสื้อผ้าฆราวาสมาด้วย ฉันจะสึกไปทำไมแก่ปูนนี้แล้ว ภิกษุชราตั้งใจยั่ว ไม่ใช่สึกให้ผม หลวงพ่อจะสึกให้ผมไงล่ะ พูดเมื่อไร เมื่อคืนนี้หลวงพ่อยังบอกเลยว่าเออสึกดี ข้าพูดกับแกอย่างนั้นเมื่อไร ข้าว่าศึกษาเล่าเรียนดีต่างหาก ภิกษุวัย103หาทางออกจนได้ การเปลี่ยนมาใช้สรรพนาม ข้าแกแทน ฉันคุณ ก็เพื่อแสดงความสนิทสนม ทว่าภิกษุหนุ่มกลับไม่ฟังเสียง พูดโกรธๆว่า อะไร สึกก็คือสึกมานุ่งกางเกง ใส่ชุดฆราวาส พูดพร้อมกับหยิบเสื้อกางเกงออกมาประกอบคำพูด ฤกษ์สึกยังไม่มีเลยคุณ ภิกษุชราพูดเสียงผ่อนดังเด็ก ด้วยรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งกำลังโกรธ อ้าว ก็เกล้ากระผมบอกวันเดือนปีเกิดหลวงพ่อไปแล้ว ไม่มีฤกษ์ยังไง คนกำลังโกรธไม่ยอมลดละ พระเจริญใจเย็นๆ อย่าใจร้อนอย่าโกรธ ความโกรธนี่มันไม่เคยให้คุณกับใครเลยนะ มีแต่ให้โทษเชื่อฉันสิ ผู้อาวุโสกว่าพยายามเอาน้ำเย็นเข้าลูบ พระหนุ่มค่อยคลายความโกรธลง รู้ว่าตนล่วงเกินผู้สูงวัยกว่า จึงก้มลงกราบขอขมาลาโทษ แล้วก็พูดเสียงอ่อนลงว่า ผมขอลุกจากโทษที่แสดงปฏิกิริยาที่ไม่สมควรกับหลวงพ่อ โปรดยกโทษให้ผมด้วย แต่ผมก็ต้องการสึกครับ สึกวันนี้แล้วก็เดี๋ยวนี้ ข้อนั้นฉันรู้ ฉันรู้ตั้งแต่เห็นคุณวันแรกนั่นแล้ว ว่าคุณดั้นด้นมาถึงที่นี่ ก็เพื่อจะมาสึกเท่านั้น